เดี๋ยวเห็นไหมมันผสมกันอยู่เนี้ย
เออแต่มันก็แก้ได้
สองพ่อลูกนี้สงสัยจะเล่นไพ่กันนะเนี่ย
มันก็ผสมกัน
สอนกันเล่นไพ่เลย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเลือก หัวลอตเตอรี่ครับ อืม มันก็ทำงานเป็นเนาะหมาตัวนี้เนาะ ไป ทำอะไรนะเขาเรียกอะ ไปขึ้นทะเบียนทหารเลย
จำไม่ได้
<laughs> เขาเรียกขึ้นทหารหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรกันคนเอาไปขึ้นหมายเกณฑ์ ทำไม่ได้ซ้ำเขาว่าเป็นคนต่างด้าว <laughs> เขมร
เป็นลาว
เป็นลาวเป็นลาวเป็นเขมรหลบมุมมาอยู่ เขาค้อ ก็เลยต้องเป็นคนเถื่อนแล้วล่ะมองดูเนาะ
อืม
<laughs> หมา ไม่น่าโตเลยเนี่ยนะ ฮะตอนเด็กๆก็ฟันหน้าไม่มีเลยฮะ <laughs> ฟันข้างบนเยอะเกินแปรงข้างบนเยอะเกิน ตอนนี้ละป้าด อีกหน่อยสาวแย่งกันเลยนะเนี่ย
อืม
ขอดูหน้าหน่อยสิ
ไม่
นะหน่อยเดียว หน่อยเดียวนะ <laughs> แล้วขอดูหน้าหน่อยสิ นะเดี๋ยวสิ
ไม่ดู
ตายตายว้าว เดี๋ยวสิหน่อยนึง แล้ว <laughs> หมา กระดอกก็มือบอลนะเห็นไม่ได้ <laughs> ส่วนมากแล้วจะชอบ <laughs> นอน สักวันนะฮะ มันนอน หมกเม็ดอยู่ในห้องอ่ะจะแอบไปถ่าย รูปมันนอนแก้ผ้าใครดูนะ สักวันหนึ่งเถอะ
ไปดูห้องรกๆนะ
<laughs> อ่ะภาพนี้ลง YouTube นะเนี่ย วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย นะ วันที่4 พฤศจิกา ปี 63เอาลง YouTube ไว้เป็นที่ระลึก เอาไว้ให้ ไอหมามาดูตอน มันเรียนจบแล้วมันไปทำงาน
เยอะแยะนู่นนะ
พอพอพอมันเยอะ เอาไว้งวดอื่นบ้าง
หืม
เอาไว้ทำงวดอื่น
แค่นี้ก่อนนะครับ คุณก็ไปทำบาปเขา เขาจะ ไปนอน เล่นเฟซ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
คุยกับแฟนเขาสักหน่อยไปทำบาปเขา
สาวเยอะเลย
ไม่รู้เรื่องเลยพ่อก็
สาวเยอะเลยแหละ
เหลือ แย่งอะไรเหลือ
อืม
ตุ๊ดกระเทยอะไรเยอะไหม
เยอะเลย
<laughs> ไปหาเจมอนบ้างหรือเปล่าล่ะ
หลอกกินเงินด้วยไง
เอ๋
อืม
แอบไปหาเจมอนบ้างหรือเปล่าล่ะ
อืม
อยู่ใกล้ๆนะฮะ <laughs> วันหลังแกล้งไปทำรถเสียหน้าบ้านหน่อยเนี่ยหน้าห้องอ่ะ <laughs>